ครับโค้ชเชครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับโค้ชเหนื่อยไหมครับเนี่ย
ก็เราก็เพิ่งกลับมาจาก ซ้อมครับก็วันนี้ก็ผมก็ทำอาหาร ภาษาเกาหลีภาษาเกาหลีเรียกว่า เทจิกิมจิจิเกะคือซุปกิมจิหมูครับ
อันนี้เป็นหมูน่าจะเป็นหมูจากโอกินาวานะครับดูสีแล้วมันออกชมพูชมพูครับน่าจะกินสับปะรดตลอดครับหมูขุนครับจริงๆก็ซุปกิมจิเราก็ใส่ได้อ่า หลายหลายอย่างครับถ้าใส่สแพงก็เป็นซุปกิมจิสแพงถ้าใส่หมูก็เป็นอ่าซุปกิมจิหมูครับครับเดี๋ยวถ้าใส่ทูน่าเป็นซุปกิมจิทูน่าทูน่าครับวันนี้จะเป็นหมูหมูครับนักกีฬาอยากกินกิมจิหมูครับ
ตอนนี้ก็ใส่หมูแล้วนะครับ อ๋อนะครับ ก็ทำสดๆครับไอ้กิมจิมันสดไหม สดปะทำสดๆครับกิมจินี่มีทุกวันเนาะ
มันดองอยู่แล้วเลย
ทีนี้
มันมีทำสดมีทำค้าง
เอ่อ
ใส่โซสบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรครับผมก็
อืม อืม
เติมเต็มที่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ซอสซอสก็มีไหมเหรอ
ซอสไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เอามา
ใช่ครับไม่ทราบว่าต้องซอสอะไรบ้าง
อืม อืมโอ้ยดูแขนเขินล่ำเห็นไหม อือหือแล้วนี่สั่งโค้ชเชทำซุปกิมจิเหรอครับวันนี้
ครับผมวันนี้
กินอะไรไม่ได้เลย
สั่งอาหารนะ
<laughs> พรุ่งนี้มีอะไรดีฮะ พรุ่งนี้อยากกินน้ำพริกตาแดงอะไรนะน้ำพริกตาแดงผัดแจ่วจิ้มอะไรนะจิ้มสเต็กอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> โค้ชเชแล้วก็มีคลิปซ้อมด้วยส่วนในช่วงเช้าเราก็ไป ทดสอบสนามครับก็คือเขาเรียกว่า อะไรนะ Venue Familiarization โอ้มันเรียกยากเกินก็คือ <laughs> พูดง่ายๆคือไปไปไปทดสอบสนามอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงเห็นภาพกันนะสนามสวยมากเลย พื้นสนามมันเป็นยังไงโค้ชชิดผมเห็นมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
คล้ายๆกับอ่าเสื่ออ่าเบาะยูโดครับแต่อันนี้น่าจะเป็นพรมแล้วก็น่าจะเป็นสติกเกอร์แปะทับครับทั้งทั้ง ทั้งอัน
อืม
แต่ขนาดก็จะเป็นขนาดปกติเหมือนเวลาเราแข่ง
ไม่ใช่เป็น มาตรฐาน
สนามเทควันโดทั่วไปครับ
แต่ผมเห็นเหมือนว่า มันมีลายบ้านเรามันเหมือนฟองน้ำ
ครับผมอันนี้เป็นเหมือนพรมแล้วก็เป็น
อันนี้เหมือนเสื่อทาทามิเป็นเส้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 น
สกรีน ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปซ้อมอีกทีเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูว่าเออมันเป็นยังไงเผื่อ จะได้โอกาสที่สมาคมมันจะเปลี่ยนมาใช้แบบนี้บ้างแต่นี่มันก็รับรองโดยโดย World Taekwondo ถูกปะ
ใช่ครับ
อืม อย่าโค้ชเชทำถึงแล้วใส่น้ำแล้วครับ
นะครับเติมน้ำแล้ว
พยายามให้ให้ ลองชิมอันนี้ภาพแบบ
โอ้โห
ซุปกิมจิ จากโคเชครับ
โอ้โห
ที่ ที่ที่โตเกียวที่โอลิมปิกครับ มามา ลองชิมต้องพูดจริงนะ
เอ้ย ถอดแป๊บเดียวได้ครับแล้วเดี๋ยวชิมปุ๊บแล้วใส่เข้าไปเลย
โอ้โห
ยาก
เอ้ยยังไม่ได้กินเลย
ร้อนร้อน
อืม
เป็นไงโอ้โห
อืม
ร้อนอยู่อะ <laughs> อะไรคะอะไร
ใช้ได้ไหม
ได้ได้
อ๋อ ต้องคุณบิ๊กต้องลองชิม
เหมือนไปกินที่กังนัมเลย ซุปกิมจินี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเพราะครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่เหมือนครั้งไหนเลยเราออกไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ สั่งอะไรเข้ามาก็ไม่ได้นะครับมีแต่เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่รับอนุญาตคือมีมีอาสาสมัครที่เขาเอ่อผมเข้าใจว่าเขาฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็เขาได้รับอนุญาตให้เป็นคนประสานงาน ระหว่างภายในหมู่บ้านกับข้างนอกขอบคุณนะครับขอบคุณครับโค้ชเช หอมมาก อืม
เป็นไงครับ
เยี่ยมครับ
อืม
เยี่ยมเลยครับ
มา
อืม
ถ่ายให้